นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ศิษย์เก่าโรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัยทุกคน กระผมนายทองเลื่อม อภิรักษ์ศิษย์เก่าโรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย รุ่นที่ 2/2535 วันนี้ขออนุญาตแนะนำประวัติความเป็นมาของตนเอง ซึ่งเรื่องที่จะขออนุญาตแนะนำนั้นมีอยู่ด้วยกัน 2-3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของการศึกษา เรื่องที่ 2 เรื่องการทำงาน เรื่องที่ 3 เรื่องการรับราชการ ปีพ.ศ. 2538 จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย ปีพ.ศ. 2540 จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนบาลีเตรียมอุดมศึกษาวัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร ปีพ.ศ. 2546 จบปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาวิชาเอก การสอนภาษาอังกฤษ ปีพ.ศ. 2552 จบปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปีพ.ศ. 2554 จบปริญญาโท จากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านการทำงาน ปีพ.ศ. 2539 ถึงปี 2552 เป็นวิทยากรโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของโรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย ปีพ.ศ. 2545 ถึง 2552 เป็นครูสอนโรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย สำหรับประวัติการรับราชการ 1 พฤษภาคม 2552 บรรจุเป็นครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านสีชมพู ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ 15 สิงหา 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านคำม่วง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี 29 มิถุนายน 2558 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวังทอง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ วันที่ 22 ธันวาคม 2559 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านเมืองนาซำ ตำบลนาไหม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้ไม่ให้ข้อคิดให้คำแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ว่าสถาบันแห่งนี้ก็คือโรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย เป็นสถาบันที่มีคุณภาพ โรงเรียนดี ครูดี นักเรียนดี ดังนั้นเราทุกคนควรที่จะมุ่งมั่นตั้งใจภาคเพียร ไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ดังนั้นการที่เรามาอยู่จุดๆนี้ มาอยู่ที่โรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย มันจะมีจุดๆหนึ่งที่ทุกท่านจะเห็นก็คือสิ่งที่กระผมได้เกริ่นตั้งแต่ต้นว่า นิมิตตังสาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา จะหนุนนำให้ชีวิตของทุกท่านนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มั่งมีสีสุข ตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับ